วันพฤหัสบดีที่ 14 สิงหาคม 2568 เวลา 8:30 น.ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วย ดร.สิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ดร.ปกรณ์ หงษ์สุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายชนะพัฒน์ เกษตรเจริญกิจ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดสุพรรณบุรี และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลนครนครราชสีมา อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา นำคณะเข้าศึกษาดูงานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมใหญ่ศรีมาลา ชั้น 3 เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี และได้พาคณะศึกษาดูงานไปเยี่ยมชมการเรียนการสอนของสมาคมเสริมสวยสุพรรณบุรี ซึ่งตั้งอยู่ในสำนักงานเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี